ใครคือครู ครูคือใครในวันนี้ ใช่อยู่ที่ปริญญามหาศาล ใช่อยู่ที่เรียกว่าครูอาจารย์ ใช่อยู่นานสอนนานในโรงเรียน ครูคือผู้ชี้นำทางความคิด ให้รู้ถูก รู้ผิด คิดอ่านเขียน ให้รู้ทุกข์ รู้ยาก รู้ภาคเพียร ให้รู้เปลี่ยนแปลงสู้ รู้สร้างงาน ครูคือผู้ยกระดับวิญญาณมนุษย์ ให้สูงสุดกว่าสัตว์เดรัจฉาน ปลุกสำนึก สั่งสม อุดมการณ์ มีดวงมารเพื่อมวลชนใช่ตนเอง ครูจึงเป็นนักสร้างผู้ใหญ่ยิ่ง สร้างคนจริง สร้างคนกล้า สร้างคนเก่ง สร้างคนให้ได้เป็นตัวของตัวเอง ขอมอบเพลงนี้มาบูชาครู
งานเกษียณอายุราชการปีพุทธศักราช 2566 ผู้เกษียณอายุราชการ นายพิษณุ เกลี้ยงไธสง ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านหนองปล้อง ตำบลหนองแวง อำเภอหนองบัวแดง จังหวัดชัยภูมิ สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาชัยภูมิเขต1 เกิดเมื่อวันที่ 14 พฤษภาคม พุทธศักราช 2506 คู่สมรส นางพิมพ์ชวี เกลี้ยงไธสง ตำแหน่งผู้อำนวยการโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลบ้านห้วยหัน เครื่องราชอิสริยาภรณ์ชั้นสูงสุด ทวีติยาภรณ์ช้างเผือก ทช.
ประวัติด้านการศึกษา พุทธศักราช 2513 ถึง 2517 ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 โรงเรียนบ้านโศกกฐิน ตำบลนาโพ อำเภอนาโพ จังหวัดบุรีรัมย์ พุทธศักราช 2517 ถึง 2519 ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ 7 โรงเรียนชุมชนบ้านนาโพ ตำบลนาโพ อำเภอพุทธไทยสงฆ์ จังหวัดบุรีรัมย์ พุทธศักราช 2520 ถึง 2523 ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1 ถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 โรงเรียนพุทธไทยสงฆ์ อำเภอพุทธไทยสงฆ์ จังหวัดบุรีรัมย์ พุทธศักราช 2523 ถึง 2525 ประกาศนียบัตรวิชาชีพครู ปกส.ต้น จากวิทยาลัยครูมหาสารคาม พุทธศักราช 2527 ถึง 2530 ปริญญาตรีศึกษาศาสตร์บัณฑิต วิชาเอกบริหารการศึกษา มหาวิทยาลัยสุโขทัยธรรมาธิราช พุทธศักราช 2545 ถึง 2546 ปริญญาโทการศึกษามหาบัณฑิต วิชาเอกบริหารการศึกษา จากมหาวิทยาลัยนเรศวร ประวัติรับราชการ 3 พฤษภาคม 2525 ตำแหน่งครูหนึ่ง โรงเรียนบ้านหัวนาคำ อำเภอหนองบัวแดง จังหวัดชัยภูมิ 1 เมษายน 2529 ตำแหน่งอาจารย์หนึ่ง โรงเรียนบ้านห้วยหัน อำเภอหนองบัวแดง จังหวัดชัยภูมิ 22 มีนาคม 2542 ตำแหน่งผู้ช่วยผู้อำนวยการ โรงเรียนบ้านหล่นสามัคคี อำเภอหนองบัวแดง จังหวัดชัยภูมิ 1 สิงหาคม 2545 ตำแหน่งครูใหญ่ โรงเรียนบ้านหนองดินดำ อำเภอเนินสง่า จังหวัดชัยภูมิ 1 ธันวาคม 2547 ตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านหนองดินดำ อำเภอเนินสง่า จังหวัดชัยภูมิ 1 มิถุนายน 2548 ตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านท่าวังย่างควาย อำเภอหนองบัวแดง จังหวัดชัยภูมิ 25 เมษายน 2550 ตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านหล่นสามัคคี อำเภอหนองบัวแดง จังหวัดชัยภูมิ 20 ตุลาคม 2560 ถึงปัจจุบัน ตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านหนองปล้อง อำเภอหนองบัวแดง จังหวัดชัยภูมิ เกียรติประวัติที่ได้รับการยกย่อง 1. รางวัลเกียรติยศ ครูของแผ่นดิน 2. รางวัลเกียรติยศครูดีศรีบัวแดง สาขาด้านการบริหารการศึกษา 3. รางวัลเกียรติยศ ครูผู้มีอุดมการณ์และจิตวิญญาณครู 4. รางวัล100,000ครูดี ประจำปี 2554 5. รางวัลคุณธรรมเข็มทอง ประจำปี 2554 6. รางวัลทรงคุณค่าสพฐ.โอเบกอวอร์ด ระดับชาติ ด้านการบริหาร 7. รางวัลทรงคุณค่าสพฐ.โอเบกอวอร์ด ด้านนวัตกรรมทางการศึกษา 8. รางวัลพฤหัสบดี ประจำปี 2562 จังหวัดชัยภูมิ 9. รางวัลคุรุสดุดี ระดับชาติ ประจำปี 2562 10. รางวัลข้าราชการพลเรือนดีเด่น ระดับชาติ ประจำปี 2564 นางเจนจิราคงนนกอก ตำแหน่งพนักงานราชการ โรงเรียนบ้านหนองปล้อง ตำบลหนองแวง อำเภอหนองบัวแดง จังหวัดชัยภูมิ สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาชัยภูมิเขต1 เกิดเมื่อวันที่ 1 พฤษภาคม 2506 ปัจจุบันอายุ 60 ปี สมรสกับนายอานนท์ทักษิณสิทธิ์ ผู้อำนวยการกองช่าง องค์การบริหารส่วนตำบลกุดชุมแสง มีบุตร2คนได้แก่ 1. นางสาวศศิยาคงโนนกอก ทำงานที่ประเทศญี่ปุ่น 2. นางกันตากิตติกันตกุล รับราชการครูที่โรงเรียนรวมไทยพัฒนา 4 อำเภอพบพระ จังหวัดตาก ประวัติการศึกษา พุทธศักราช 2521 จบการศึกษาระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 7 โรงเรียนชุมชนหนองบัวแดง พุทธศักราช 2523 จบการศึกษาระดับมศ.3 โรงเรียนหนองบัวแดงวิทยา พุทธศักราช 2525 จบการศึกษาระดับมศ. 5 โรงเรียนแก้งคร้อวิทยา พุทธศักราช 2526 จบการศึกษาระดับปวช.คหกรรม ที่วิทยาลัยเกษตรกรรมชัยภูมิ ประวัติการทำงาน ปฏิบัติงานในตำแหน่งพนักงานราชการ โรงเรียนบ้านหนองปล้อง ตำบลหนองแวง อำเภอหนองบัวแดง จังหวัดชัยภูมิ เมื่อวันที่ 4 พฤษภาคม 2542 จนถึงปัจจุบัน สอนในระดับชั้นอนุบาล เมื่อถึงวันเวลาฟ้าก็เปลี่ยน การเกษียณเวียนมาน่าใจหาย ต้องอำลาจากกันแสนอาลัย แต่สายใยความผูกพันยังมั่นคง
มือใครที่คอยปั้นดาวเติมแต่งให้ฟ้าแพรวพราวให้ดาวทุกดวงได้เปล่งประกาย เป็นดาวด้วยมือของใครคอยเป็นผู้สร้างผู้ให้โดย ไม่หวังสิ่งใด ตอบแทน เพียงดาวพบโคจรวิธี ได้เรียนรู้วิธีส่องแสงก็มีแรงให้ฝันปั้นดินก้อนใหม่ คือครูผู้คอยปั้นเราให้เป็นดาวดวงที่สุขใส ทุ่มเทกายและใจด้วยแรงแห่งรัก โลกจึงมีดาวนับล้านดวงแต่ละดวงได้แจ้งประจักษ์ ในความรักที่ครูเป็นผู้สร้างสรรค์ ร้อยใจ รวมความรักมากราบแทบเท้า ร้อยดาวเป็นมาลัยมาเคล้าใจครู สองมือครูที่ทำให้โลกน่าอยู่กลายเป็นสองมือน้อมก้มกราบครูผู้ให้ชีวิต คือครูผู้คอยปั้นเราให้เป็นดาวดวงที่สุขใส ทุ่มเทกายและใจด้วยแรงแห่งรัก โลกจึงมีดาวนับล้านดวงแต่ละดวงได้แจ้งประจักษ์ ในความรักที่ครูเป็นผู้สร้างสรรค์ ร้อยใจ รวมความรักมากราบแทบเท้า